โอไฮโอโกไซมัสอรุณสวัสดิ์ค่ะ อยู่กับช่องสาวอุดรในแดนปลาดิบ in Japan นะคะ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวสวนสตรอเบอรี่ของญี่ปุ่นนะคะ จองไว้ล่วงหน้าหนึ่งเดือน ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะว่าสวนสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นจะบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เตรียมของเสร็จแล้วแล้วก็กำลังออกรถเดินทางไป นัดไว้สิบโมงนะคะ ออกบ้านเก้าโมง วันนี้เราจะไปไหนกันเจฟ
うん。
ไปไหนกันวันนี้
สตรอเบอ
สตรอเบอรี่ ไปสวนสตรอเบอรี่กันค่ะ โซนออกมาตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ชนบทหน่อยนะคะ มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนากำลังเตรียมดินอะโตโอโกเมยารุก็เลย เตรียมดินนะคะ คนญี่ปุ่นกำลังจะเตรียมดินปลูกข้าวกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ เราหาที่จอดรถก่อนนะคะ
うん、チョコレートと、
チョコ。
ミルクだ。どこか、あれ、甘いの。
うーん、
甘い、あとは甘いの、あの、ホイップクリーム、生クリームとか、キャラメルとかいろいろ。
あ、カラメルで。
キャラメル。
はい。
はい、じゃあ少しお待ちくださいね。
はい。
はい。เนี่ยค่ะ อันนี้พวกนี้ก็จะเป็นแยมทำจากสตรอเบอรี่แล้วก็ทาขนมปังค่ะ มาถึงกันแล้วค่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้ไปเช็คอินแล้ว เดี๋ยวรอเขาเคลียร์สถานที่แล้วก็เข้าสวนสตรอเบอรี่กันค่ะ วันนี้แดดดีแต่ลมแรง หนาวไหมเจฟ หนาวไหม หนาว <laughs> ลมแรงดูดูสภาพผม
ないものも好きな時に飲んでくださいね。持ち込みもいいですのでね。ちょっとこれ飛ぶんでこうやってね、押さえてね、ここ、ちょっとここなんだけど、ちょっと飛ぶんでね、気をつけて、風、ここ強いんでどうぞ。どうぞ。
はい。お邪魔します。
あ、ほら、ほら、いい、いい、後で持ってくわ。風強い、ちょっとね、はい、これ飛ぶでね。
はい。
どうぞ。なんか落とした、ちょっと待って。
อ๋อ はい。ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในสวนสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่น สวนใกล้ๆบ้านผมเองค่ะ นี่นะคะจะเป็นสายพันธุ์โยสึโบชิค่ะ แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีป้ายเขียนบอกข้างหน้านะคะว่า แต่ละสายพันธุ์นี้ชื่ออะไร อันนี้ก็โยสึโบชิ ว้าว ลูกใหญ่นะคะเนี่ย แดงฉ่ำมากเลย น่าทานมากๆเลยค่ะ โยสึโบชิค่ะ นี่ก็สายพันธุ์เดียวกัน นี่สายพันธุ์ซูซูค่ะ ว้าว อันนี้ยังไม่แดงเต็มที่เลย มาค่ะ นี่สายพันธุ์ฮาโรฮิค่ะ สายพันธุ์ฮาโรฮิ ไม่รู้นะคะว่าสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มันต่างกันขนาดหรือรูปร่างยังไง วันนี้ล่ะค่ะ จะลองชิมให้ทุกสายพันธุ์เลยดูพ่อบ้าน ไม่สนใจอะไรเข้ามานี่ทานอย่างเดียวเลยค่ะ ว้าว นี่นะคะ นี่จะเป็นสายพันธุ์อากิฮิเมะค่ะ นี่นะคะ พวงใหญ่ๆ แต่ละพวง ถ่ายให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ไหมคะ เป็นไงคะ ว้าว แดงฉ่ำมากเลย วันนี้จะลองทานให้ดูทุกสายพันธุ์เลยค่ะ บรรยากาศข้างนอกนี่ลมแรงมากเลยนะคะ แต่ว่าเข้ามาข้างในอากาศกำลังพอดี ถ้าเพื่อนๆคนไหนจองไว้ฝนตกหรือลมแรงนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยค่ะ ข้างในมันจะเป็นซุ้มเนาะ มันก็จะแบบว่าให้บรรยากาศไม่เป็นปัญหาสำหรับการเข้ามาชมสวนสตรอเบอรี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆข้างใน เป็นไงกันบ้างคะ กำลังเตรียมตัวทานเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ทางสวนก็จะมีตะกร้าใส่สตรอเบอรี่ให้นะคะ แล้วก็จะเลือกน้ำจิ้ม ผมก็จะเลือกเป็นคาราเมลกับนม แต่ก็ทำพริกเกลือมากินกับสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ จะได้ทานได้เยอะๆ นี่ค่ะ ปะค่ะ ทานสตรอเบอรี่ไปด้วยกัน เดี๋ยวจะชิมให้ดูเลยค่ะ ว้าว อืม หวานมากเลยค่ะ ไม่ต้องจิ้มกับอะไรก็อร่อย ลูกใหญ่ๆเต็มๆคำเลย ดูสิคะ แต่ละลูก หวานฉ่ำมากเลยค่ะ เต็มๆคำเลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะ ทานไปด้วยกันค่ะ อร่อยมากเลย
มันถ่าย กินอย่างเดียว
うん、はい。
อร่อยไหม อร่อยไหม
うん。
อร่อยแซ่บปะ
うん。
แซ่บปะแซ่บปะ อากาศพอดีเลยค่ะ ขอน้ำพริกแจ่วมากิน
ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศกันนะคะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ ขออนุญาตทานค่ะ มาทานไปด้วยกัน ขออนุญาตที่ต้องปิดเสียงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เนาะ อยากให้ดูบรรยากาศแต่ว่าข้างในเปิดเพลงนะคะ ผมเลยต้องปิดเสียง มาค่ะ ทานไปด้วยกันค่ะ
あ、
อืมเต้ทำอะไรเต้โอ้อืมให้เต้โอ้食べてるな。
あ、あまりいっぱい。
มาดูสองลูกใกล้ๆกันค่ะ ว้าว ลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะไปชิมให้ดูกันค่ะ จุ๊บ อืม หวานอร่อยมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปทาน เต็มๆคำเลย มีเพลงด้วยนะคะข้างใน เดินทานกันไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่งชั่วโมงก็ยาวนานอยู่นะ นี่มาอยู่ญี่ปุ่นหลายปีแล้วนะคะ เป็นครั้งแรกที่สามีพามาทานสตรอเบอรี่ที่สวน ปกติก็ไม่ได้พามาเพราะว่าแกก็คิดว่าชั่วโมงนึงเราคงทานไม่ได้เยอะ แกบอกว่าซื้อที่ซุปเปอร์มาทานจะคุ้มกว่านะคะ แพ็คนึงก็ประมาณ เจ็ดแปดร้อยเยน ก็ได้เยอะอยู่ ทานแบบนั้นก็จะคุ้มกว่า พอดีเห็นน้องๆที่ทำงานมานะคะ มาเช็คอินสวนสตรอเบอรี่ที่นี่ก็เลยให้สามีดู สามีบอกว่าเอ้า สวนสตรอเบอรี่เนี่ยใกล้ๆบ้านเอง อยากไปไหม โอ้ ได้โอกาสผมก็ตอบตกลงทันทีเลย ครั้งหนึ่งเราก็อยากมาชมสวนสตรอเบอรี่เนาะ มันแพงก็จริงแต่ก็จะได้บรรยากาศอีก feel นึงนะคะผมว่า จะถ่ายให้ดูเป็นลูกๆเลยค่ะ ว้าว เป็นไงคะ แดงฉ่ำเต็มต้นทุกพวงเลย น่าทานกันไหมคะ มาทั้งทีทานให้คุ้มเก็บบรรยากาศดีๆไว้ แดงฉ่ำทุกต้นเลย เนี่ยค่ะ แดงเต็มที่เลย เก็บใส่ตะกร้ามาแล้วนะคะ เริ่มนั่งแล้วกินได้เรื่อยๆ กินได้ตลอดเลยค่ะ มันหวานมากจนไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อยนะคะ แต่ได้ห่อพริกเกลือมาแล้วก็เลยต้องจิ้มดู ดูความอยากแกล้งเรา ไปตัดสร้างไปตัดสร้าง ฝนนะ สำนีก็เอาเนาะพ่อใหญ่เจ็บ คักหลาย มาค่ะ กินต่อกัน โออิชิ ค่ะ พอทานอิ่มแล้ว ผมก็จะเก็บวิดีโอและรูปภาพ สวนสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ อากาศวันนี้พอดี แดดดีด้วย ผมกับแฟนนะคะ ไปทานอะไรที่ไหน ถึงจะเป็นหนึ่งชั่วโมงเป็นบุฟเฟ่ต์ เราก็จะเตรียมของออกจากสถานที่นั้น สิบนาทีค่ะ นิสัยของคนญี่ปุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขออนุญาตเก็บของค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ นี่ค่ะสวนสตรอเบอรี่นะคะ เยอะมากเลย ชั่วโมงหนึ่งก็ทานได้เยอะและคุ้มอยู่นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวอุดรในแดนประดิษฐ์ in Japan ด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาตาเน่ มาตาไอมาโช บ๊ายบาย บรรยากาศรอบๆมันยังปลูก ต่ออีกหรือเปล่า สวนหนึ่ง เนี่ยค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลเลยนะคะ